ของฉัน
สมน้ำหน้าตายตายไปเถอะ เฮ้ยเจ้าคนบ้าคนนั้นอีกแล้ว ค่ำมืดแล้วยังจะมาขโมยลูกบอลอีก ยังไม่หลาบจำใช่ไหม วันนี้มีอะไรน่าดูบ้างเนี่ย
เฟิร์ส เดี๋ยวเฟิร์สอยู่บ้านนะลูกนะอยู่คนเดียวนะยายไปช่วยงานศพยายข้างบ้านลูกน้องเฟิร์สจำได้ไหม
อ๋อ จำได้ครับ
ยายนุ้ยลูกคนที่ใจดีที่ซื้อขนมมาฝากน้องเฟิร์สอยู่บ่อยๆอ่ะลูกนั่นน่ะแกเสียแล้วเนี่ยเพิ่งเข้างานวันนี้เดี๋ยวยายต้องไปช่วยเขาสักหน่อยนะลูกนะ
โอเคครับ
อยู่บ้านใกล้เดินเคียงกันนะลูกนะเดี๋ยวยายกลับดึกสักหน่อยนะลูกนะ
โอเคครับ
อย่าซนนะอยู่บ้านคนเดียวอย่าเล่นซน
โอเคครับยายงั้นเดี๋ยวผมเพิ่มบ้านให้นะครับ เฮ้ย อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยมันเหงาจริงๆเลย ยายก็กลับดึกซะด้วยสิ เฮ้ยไอหมาพวกนี้เนี่ยจะหอนทำไมนักหนารำคาญ ยายเคยบอกแล้วว่าถ้าหมาหอนอ่ะแสดงว่ามันเห็นผี ผีไม่มีจริงนี่นะ หรือว่าผีมันอาจจะมีจริงก็ได้ อยากเห็นจังเลยอ่ะไปหาวิธีดีกว่า วิธีเห็นผี นี่ไง เฮ้ยวิธีนี้น่าสนใจแฮะเขาบอกว่าให้เอาน้ำตาหมามาป้ายที่ตา ไหนลองดูสิหมาบ้านเราก็มีหลายตัว นี่เจ้าหมาขอยืมน้ำตาหน่อยนะ ไหนอะผีไม่มีเลยไหนอะ ไหน หรือว่าวิธีนี้จะไม่สำเร็จนะ ลองวิธีมองลอดใต้หว่างขาดูดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆนะไหนลองอีกทีสิ เฮ้ยผีหลอก
5 minutes later.
โอ้ยเป็นห่วงเฟิร์สจังเลย เอ้าเป็นอะไรเฟิร์ส
ยายเมื่อกี้ผมเจอผีอะครับยาย
ฮะ ผีที่ไหนอะลูกไม่เห็นมีเลยผี
ยายครับยายลองมองลอดใต้บังขาดูครับยายผีเต็มเลย
จริงเหรอลูก มองลอดใต้หว่างขาแล้วจะเห็นผี ลองดูนะ โอ้ ผีทั้งนั้นเลยพ่อเอ้ยผี โอ้ยผีทั้งนั้นเลยรีบเข้ามาบ้านเร็วที่ลูกผีทั้งนั้นเลยรีบเข้ามาเร็วเร็ว
ครับยายครับยาย
รีบเร็วเร็วเร็ว โอ้ย เขาเล่นฟุตบอล เขาเล่นฟุตบอลนี่นา โอ้อยากเล่นจังเลยไปเล่นด้วยดีกว่าอยากเล่นฟุตบอลนี่ไปเล่นด้วยดีกว่า ได้ฟุตบอล
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะนี่มันลูกบอลของฉันนะ เอามานี่ เอามา
ฟุตบอลของฉัน
เฮ้ยคนบ้าอีกแล้วคนบ้าเยอะจังช่วงนี้เนี่ยไม่ให้ใช่ไหมได้
ไม่
เอามา
ฉันจะเล่นฟุตบอลของฉันฟุตบอล
เฮ้ยคนบ้าเอามานี่นะ
ของฉันฉันจะเล่นฟุตบอล ของฉัน
สมน้ำหน้าตายตายไปเถอะ เหนื่อยจังเลยไปกินข้าวดีกว่า เอ้า ลูกบอลหายไปไหนเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า ก็ไม่มีนี่นา มันหายไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเจ้าคนบ้าคนนั้นอีกแล้ว ค่ำมืดแล้วยังจะมาขโมยลูกบอลอีก ยังไม่หลับจำใช่ไหม เฮ้ยนี่เจ้าคนบ้านี่แกกล้ามากใช่ไหม จะมาขโมยลูกบอลถึงหน้าบ้านใช่ไหมฮะยังมายิ้มอีก อ้าวทำไมที่หัวไม่เลือดไหลเนี่ย เอาลูกบอลคืนมานะจะเอาลูกบอลไปล้างน่ะไปไปอย่าให้เห็นหน้าอีกไปกลับบ้านไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายตัวได้ไงอย่าบอกนะว่าพี่
เด็กๆมาเล่นบอลกันไหม สนุกนะ
เอ๊ะ นั่นตุ๊กตาใครอ่ะ ทำไมมาวางอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เจ้าหมาพวกนี้มันไปเข้ามาจากไหนเนี่ย สภาพก็ดูเก่า กินก็เหม็นอีก เอาไปทิ้งดีกว่า เริ่มมืดแล้ว เข้าบ้านดีกว่า เอ๊ะ ตุ๊กตาตัวนี้มาได้ไงเนี่ย เราทิ้งลงถังมาแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ายายเป็นคนเก็บเข้ามา
มีอะไรเหรอพ่อลูก พูดอะไรนะเมื่อกี้ยายได้ยินแว่ว
ยายครับยายครับยายเก็บตุ๊กตาตัวนี้มานะครับ
ๆยายนึกว่าของน้องเฟิร์สลูกเห็นมันวางอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ของผมครับยาย ไม่รู้ว่าเจ้าหมาพวกนี้ไปข้ามมาจากไหนเนี่ย ของใครไม่รู้เนี่ย
ถ้างั้นเอาไปทิ้งเลยลูกน้องเฟิร์สเนี่ยเหม็นจังลูกเนี่ยยืนใกล้ๆยังได้กลิ่นเหม็นเหม็นออกเน่าๆเลยลูกเนี่ยพาไปทิ้งไปลูกไป
เฮ้ยยายตุ๊กตาหายไปแล้วอ่ะ
มันไม่ได้หายไปไหนหรอกลูกมันไปอยู่หลังน้องเฟิร์สนะลูก นั่งยิ้มอยู่โน่นเนี่ยเห็นไหมนั่น
เฮ้ยไปได้ไงอ่ะฮะ
ยายบอกให้พาไปทิ้ง
ไปได้ไง
ทำไมไม่พาไปทิ้งอะลูก พาไปทิ้งไป
ผมจำมันไม่ได้อ่ะ
ดูสิ มันจะทำยังไงอะลูก
พวกแกจับฉันไม่ได้หรอก ฉันจะอยู่ที่นี่ ฉันจะไม่ไปไหน
เฮ้ยยายมันพูดได้ด้วยทำไงดีครับ
ยายก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี
ยายครับ
ทำยังไงดีอะลูก
มันอยู่ตรงหัวยายครับ
อะไรนะ อะไร
อย่าไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยยายเอง
อะไรอย่างนี้คนว้ายผีตุ๊กตาผี ตุ๊กตาผี
เป็นผีแล้วไงไม่กลัวหรอก
ตุ๊กตาผีโอ้ย
เป็นไงล่ะทำฉันกับยายกลัวนะ เฮ้ยมันหายไปแล้วครับยายเย้ดีใจจังเลย
ดีใจดีใจ โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด
เจ้าหมาบ้า
โดนผีกบหลอกว้ายไอ้เจ้าหมาบ้าพวกนี้คนจริงๆรู้ไปได้มาจากไหนตุ๊กตาเน่าเหม็นตัวนั้นเนี่ย
ใช่
โอ้ย ว้ายอย่าแหยงสยดสยอง
เป็นแค่ผีกบ
โอ้ยไม่ไหวโอ้ยไปดีกว่ายาย
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ